ชาวบ้านทนไม่ไหวควันจากโรงงานแห่งหนึ่งในถนนเอเชีย ตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสีขาวออกมาบ่อยครั้งและมีน้ำหนักเรียบลงกับพื้นไม่ทราบว่า อาจจะเกิดอันตรายหรือไม่ฟุ้งกระจายไปทั่วในเขตพื้นที่ตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และไปยันถึงตำบลบ้านเกาะ อำเภอนครหลวงเช่นเดียวกัน รวมทั้งเขตพื้นที่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยาที่มีเขตติดต่อใกล้เคียง ซึ่งโรงงานดังกล่าวมีการปล่อยอย่างเห็นเด่นชัด และยังไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบว่าควันสีขาวนั้นเป็นควันอะไรสีขาวฟุ้งออกมามีอันตรายกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงหรือไม่ และชาวบ้านบอกว่าเห็นแบบนี้มานานแล้ว และหลายปียังไม่มีใครเข้ามาตรวจสอบ และหน่วยงานที่มาติเตือนตรงนี้ เกรงว่าจะเกิดอันตรายเพราะอยู่ใกล้ในชุมชนของบ้านเรือนประชาชน หลายหมู่บ้านตำบลคลองสะแก ตำบลปากจั่น ตำบลบ่อโพงใกล้เคียงที่สุด หลังจากพบชาวบ้านบันทึกไว้แล้วส่งมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนรวมทั้งแจ้งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เร่งรัดตรวจสอบเพื่อความชัดเจนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หลายครั้ง จากโรงงานดังกล่าวในเขตพื้นที่ตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาติดถนนสายเอเชีย ใครผ่านมาหลายครั้งก็จะพบเห็นและเคยเห็นควันขาวที่ฟุ้งกระจายบ้างแล้ว แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นควันอะไรจึงอยากบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจสอบสักนิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทีมงานข่าว BC News รายงาน